ดีครับอยู่กับช่องเอเจโป
ข้าว
ที่บอกไว้ว่าจะมาชายหาดแต่มาคาเฟ่น้องมาเฉยนะครับ
มีกระดาษทิชชู่เช็ด
โอ้ย
กระดาษทิชชู่มาป่ะ
ไม่ได้เอามาแล้ว
เหยียบเท้าพี่ทำไมฮะ
นี่
ช้างเข้า
เอา
ฮะ
เฮ้ยคุณดูดิ
ไหนมา
โอเค
ไหนมา
นี่ไงคุณดูตัวนี้สิ
หามาไม่เจออ๋อนี่ไง นั่นแหละครับ มา
น้องหมาน่ารัก น้องหมาน่ารัก
โคตรใหญ่นะครับใหญ่กัน ใหญ่เท่าหมายักษ์เลยนะครับ
นี่น่ารักไหมน้องหมาน่ารักไหม
ใช่ไหม
น้องหมาสีอะไรสีขาว
ห้องก่อน ห้อง ทำไมไม่พูด ขนาดพูดจากแม่ พูดกับแมวของพี่เนยยังได้
ดูน่ารักดีเนาะ ไป
ไป
อันนี้ของน้องหมาไม่ใช่ของเด็ก
เดี๋ยวกับพี่ว่ะ
ไป ไปดูนู้นไปดูน้องหมากัน
ไปดูกัน นะครับว่าข้างในมัน
มีน้องหมาด้วย
อลังการโมโหโตแค่
จะมีคิวรออยู่3คิว จองคิวไว้ก่อนก็ได้ ค่ะลูกค้าชื่ออะไร
โอ้ยรอ
เขาบอกว่าโต๊ะเต็มให้ต้องนั่งรอข้างนอกก่อนใช่ไหม
มัน ดูหมาครับ มาครับ
ไม่แต่สั่งเลย
เสียวประตูนี่มัน
จองคิวก่อนก็ได้ โซน
เออปะปะ
จองคิวแล้วสั่งเลยไหมหรือว่ายังไง
ปะ
ไม่ก็ต้องรอก่อน
ปะ ปะ
อ๋อครับผม
ต้องรอ
ห้องน้ำอยู่ด้านไหนครับ
ปะปะ
ห้องน้ำอยู่ด้านนี้เลยขวามือ
แม่
อ่ะนั่งก่อน
แม่ครับ ถ้าเกิดถ่ายคลิปนี้เสร็จแล้วแล้วก็เอาไปลงยูทูบเบอร์ได้ปะไอ้ยูทูบ ได้ไหม ได้เหรอโอเค แต่ทำไมต้องเงียบ ทำไม หมาเต็มเลยอ่ะ
อะไรต้องเป็นคาเฟ่น้องหมา
การ์ตูนชอบคาเฟ่แมว
ไปดูตัวนั้นกันก่อนดีกว่าไหม
การ์ตูนชอบคาเฟ่หมา แล้วก็คาเฟ่แมวชอบสองอันเลยคาเฟ่หมาและคาเฟ่แมว รอคิวในข้างในใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
รอคิวอยู่
ค่อยถ่ายใหม่ แล้วกันบาย